กินกันโรค รายการ podcast ดีๆที่จะมาชวนทุกคนกินดี เพื่อป้องกันโรคภัยไปด้วยกัน เพราะอาหารไม่ใช่แค่เรื่องกิน แต่คือพลังแห่งการเยียวยา สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินกันโรคค่ะ ทุกคนเคยไหมคะที่อยู่ดีๆ เราก็รู้สึกเศร้าเหงาหรือหงุดหงิดขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุ ทั้งที่เมื่อวานยังแฮปปี้ดีอยู่เลย ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ยิ่งในช่วงที่อะไรๆก็ดูจะวุ่นวายไปหมด ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่ข่าวสารในโซเชียลมีเดียที่ถาโถมเข้ามา จนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าพลังงานในตัวมันหมดลงไปดื้อๆหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกนี้ เราอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ และวันนี้ค่ะ เรามีวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ นั่นก็คือกินอาหารบำบัดใจค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะ มีการศึกษามากมายค่ะ ที่ยืนยันว่าอาหารที่เรากินเข้าไป ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตของเราค่ะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเชื่อนะคะ อย่างงานวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ญี่ปุ่น ได้เผยแพร่การศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เขาพบว่าการขาดสารอาหารบางชนิด เช่น กรดไขมันโอเมก้าสาม หรือวิตามินดี มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่เกิดภาวะซึมเศร้า และวิตกกังวลมากขึ้น หรือแม้แต่การศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเอง ก็ชี้ให้เห็นว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน สามารถช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าได้จริง โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วหลายคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราควรกินอะไรดี วันนี้กินกันโรคได้ลิสต์มาให้แล้วค่ะ รับรองว่าหาง่าย ทำตามได้ง่ายสุดๆเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ปลาตัวเล็กตัวน้อย หรือปลาทะเลน้ำลึก อย่างเช่น แซลมอน ซาดีน หรือแม้แต่ปลาทูบ้านเรานี่แหละค่ะ ก็มีโอเมก้าสามสูงมาก ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ มีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง และช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะต่อไปคือข้าวไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ หรือขนมปังโฮลวีต อาหารพวกนี้นะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างสารเซโรโทนิน หรือสารแห่งความสุข ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นได้ค่ะ ต่อไปคือผลไม้ที่หาง่ายอย่างกล้วย ผลไม้ยอดฮิตที่หาซื้อได้ง่ายสุดๆ ในกล้วยนะคะ มีสารที่เรียกว่าทริปโตเฟน ซึ่งร่างกายจะนำไปเปลี่ยนเป็นสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินนอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี หก ที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทด้วยค่ะ สุดท้ายคือผักใบเขียวเข้ม อย่างผักโขม คะน้า บรอกโคลี ซึ่งผักเหล่านี้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน บี หก และกรดโฟลิก ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยในการสร้างสารสื่อประสาท ทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากอาหารแล้วนะคะ การป้องกันไม่ให้เราอยู่ในสภาวะที่จิตใจอ่อนล้า ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะอยากให้ทุกคนลองทำตาม สาม ข้อนี้ดูนะคะ ข้อแรก นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนคือการชาร์จแบตที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายและจิตใจค่ะ ลองจัดตารางเวลาการนอนให้สม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณตื่นเช้ามาอย่างสดใสขึ้นเยอะเลย ข้อต่อไปคือออกกำลังกายเบาๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องหนักหนาอะไรเลยนะคะ แค่เดินเล่นสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในสวน หรือว่าโยคะเบาๆก็ช่วยได้แล้ว การออกกำลังกายนะคะ จะช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือสารแห่งความสุขออกมา ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทันทีค่ะ หรือว่าจะทำกิจกรรมที่ชอบ ลองหาเวลาให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่คุณรัก อย่างเช่น อ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง หรือปลูกต้นไม้ กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้หลีกหนีจากความเครียด และได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องของอาหารไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความอิ่มท้อง แต่ยังส่งผลต่อความรู้สึกและจิตใจของเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ การหันมาใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างอาหารที่เราเลือกกินก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะช่วยเยียวยาจิตใจของเราให้เข้มแข็งขึ้นได้แล้วค่ะ กินกันโรคขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกที่ยากจะอธิบายนี้นะคะ แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองทั้งกายและใจค่ะ ถ้าคุณชอบสาระดีๆแบบนี้กดติดตามช่องของเราไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ